สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องมื้อนี้ออกมารับแสงแดดแต่เช้าเนาะค่ะ แดดเริ่มแรกแย้มของวันนี้นะคะ เบิ่ง นี่คือสุขสกาย ของคนที่อยู่เมืองนอกเนาะค่ะบ่เฮ็ดหยังดอก หาแสงบ่แม่นหิวแสงได้หาแสง <laughs> แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วข้อยก็อยากสิมาเว้าอันหนึงอันแนวให้ฟังเนาะค่ะ ทุกคนเนาะ มื้อนี้ได้อ่าตื่นแต่เช้ามานี่ ออกไปเพิ่งออกไปหาหมอมาทุกคน ไปรับผลตรวจอันเกี่ยวกับตับอ่อนเนาะค่ะ ปรากฏว่าข่าวดีก็คือว่ามันไม่มีอะไรมากมาย ก็แค่รู้สึกว่ามันมีอันความมันเนาะค่ะ เขาเอิ้น อันมันมันเป็นเกาะมันเกาะอันนี้อยู่กับ อันนั้นเฮาโอ้ยแมวเอ้ย เกาะอยู่อันตับอ่อนหลายเพิ่นบอกจั่งซี้เนาะก็มีอย่างเดียวก็คือว่า ถ้าเบิ่งในทุกอย่างแล้วนั่นมันบ่มีหยังร้ายแรง มันก็แค่ว่าเฮ็ดให้เราสงสัยคือมันเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าอย่างเดียวก็คือเฮ็ดได้ก็คือ ควบคุมอาหารนะคะ ควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเนาะเพราะว่าช่วงระยะเวลาที่เราหลังจากใส่ยาหลายๆทุกคนมันก็มีอาการแทรกซ้อนหนึ่งกินหลายก็บ่ได้นอนหลายก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเกินไปก็บ่ได้นั่นล่ะคือชีวิตนะคะ ทุกคนเราต้องเรียนรู้หลายๆบ่แม่นว่าซ้ำใดซ้ำหนึ่งอู้ย สุดยอดแสงไหมมื้อนี้ อันนี้คือได้แสงคักๆเลยเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ ของอันข้างหลังบ้านสาวสว่างนะคะ ทุกคน ก็เลยได้มาเว้ามาคุยสู่ฟังสำหรับหลายๆอย่างนะอย่าไปโทษนั่นโทษนี่โทษเจ้าของเบิดทุกอย่างใส่โทษผู้อื่นมันเป็นไปบ่ได้เพราะหยังทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ตัวเรานะคะเฮาเป็นคนสั่งงานเฮาเป็นคนตัดสินใจ เมื่อมันเกิดอีหยังเฮาก็แค่ยอมรับมัน แล้วบาดนี้ข่อยมีอย่างเดียวคือข่อยต้อง เฮ็ดใหม่ก็คือปรับระบบการอยู่การกินปรับระบบการ อันออกการย่างการเหินเฮาเพราะว่าช่วงหนึ่งที่มันป่วยแห้งๆน่ะเฮานอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน การสะสมนะคะ ทุกคนแล้วก็มีช่วงหนึ่งเฮานอนบ่หลับนะทุกคนสินอนดึกอยู่ตลอดนะเออนั่นเป็นนะบ่แม่นว่าบ่เป็น เรื่องน้ำตาลตอนนี้เนาะหมอเขาก็ถามอยู่ว่าเธอรู้สึกจั่งใดเนาะก็บอกอาการเพิ่นว่า มันก็ดีขึ้นเพราะหยังเฮาบ่กินจุกกินจิกบ่กินหลายคือเก่านอกจากเป็นฤดูมานั่นเออสิมีแบบกินหน่อยนึงแต่ว่าหากบ่ได้ถึงกับ โอเวอร์จั่งซี้เนาะค่ะ ทุกคนก็เลยต้องเอ่อ เพิ่นก็เลยว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงถ้าถึงฤดูนั้นแต่ อย่างอื่นล่ะก็บ่มีก็เลยบอกว่าสิอ่าเดี๋ยวนี้ก็คือออกย่างบ้างแต่ว่าย่างบ่ได้หลายย่างมื้อละกิโลสองกิโลจั่งซี้ก็พอเฮ็ดได้อยู่เพราะว่าส่วนหลายถ้าเฮ็ดหลายๆคือเข่าเนาะทุกคนเข่าผ่าตัดบ่มีลูกล้อแล้วเด้ทุกคนเออเฒ่ามากก็เป็นจั่งซี้ล่ะ จะคิดหยังหลายค่ะยอมรับมันให้ได้สภาพชีวิตเฮาตั้งแต่เป็นสาวเป็นบ่าวมันก็เฮ็ดหยังได้หลายอย่างพอเฒ่ามาเท่านั้นล่ะทุกคนบ่ระบบเขาเอิ้นว่ามันพังพังแบบจุติบ่ขึ้นเลยนั่นล่ะแต่ว่าเฮาสามารถเปลี่ยนแปลงได้เฮาสามารถอยู่กับมันได้กับชีวิต อันที่แบบว่าเฮาบอกมันเฮ็ดบ่ได้น่ะเฮ็ดได้ทุกคนเนาะสู้ต่อไปมาเว้ามาเล่าสู่กันฟังนี่ล่ะเหตุผลจังๆเลยคือคนเฮาเนาะค่ะคิดแต่ว่าอันนั้นอันนี้มีปัญหาแต่บ่ได้ได้ก็เจ้าของเฮ็ดเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศทุกคนมื้อนี้บ่มีความหนาวปานใดเนาะค่ะเพราะว่าสาวสว่างบ่ได้ตื่นขึ้นมาช่วงตีสี่ตีห้า ตีสี่ตีห้านี่เบ้ยบอกเลย หมอก หมอกแล้วก็เหมือนกันกับละอองอันน้ำแข็งอยู่นะคะแต่ว่าหากช่วงนี้ถ้าแดดเริ่มเริ่มส่องปุ๊บนี่คือน้ำแข็งจะละลาย อันที่มันเป็นไอเกาะอยู่เต็มน้ำหยอดหยานทุกคน <coughs> ก็สิได้ยินเสียงไอแน่โน่นนี่นั่นแต่ว่าวิวสวยขนาดถ้าถามถึงเรื่องวิวนี่ ไปอยู่ไสก็ตามนะคะดูแลเจ้าของให้ได้ดีที่สุดสิเป็นการดีทุกคนอืมสาวสว่างก็ได้แค่เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะ อ่าช่วงบ่ายๆนี่ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าใช้ชีวิตตามปกติของคนทั่วๆไปเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็มาเล่ามาเว้าสู่กันฟังแหน่รายละเอียดกับตัวของเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็สิแบบเอา แบบเนื้อหาที่แบบมีสาระจักหน่อยนึงก็ขึ้นมาพูดคุยกันบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนาะค่ะ อีหยังที่เฮายึดติดกันมากมายช่วงนี้นะ พยายามนะคะปลงให้ได้ ปลงให้ได้อยู่กับเจ้าของให้เป็น แล้วเฮาสิรู้จักคำว่านิ่ง กับทุกอย่างเลยทุกคนเชื่อโลด ข้อยเริ่มแบบทรงโตแล้ว หมู่พวกคุมื้อนี้ก็บ่ค่อยอิหยังมากมายเพราะหยังบ่เฮารู้เบิดทุกอย่างอะทุกคนมาอยู่มาอยู่จนเฒ่าปานนี่ เริ่มรู้ว่าอิหยัง คือดีสำหรับเฮาคือแย่สำหรับเฮา พอเฮาอยู่ไปสักพักหนึ่งเฮาคิดแต่ว่าเฮาเฮ็ดถูกเบิดคุอย่าง บางอย่างเฮาอาจสิบ่รู้จักว่าเฮาเฮ็ดผิดอยู่ตลอดเวลาก็ได้เออปรับตัวให้เป็นแค่นั้นล่ะอยู่เมืองนอกเนาะค่ะอืม สังสรรค์เฮฮาคุมื้อก็เบาลงทุกเรื่อง เพราะการกระทำของเฮานี่ล่ะมันเฮ็ดให้เฮาลำบาก <laughs> บ่ว่าหยังหลายเนาะเอาล่ะทุกคนค่ะเดี๋ยว ไปกินข้าวกินน้ำต่อบาดนี่เพราะว่ามาตั้งแต่ไปหาหมอแล้วข้อยก็บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำตื่นเช้าขึ้นมานี่คือ ฟ้าวแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ไปหาหมอเลยหมอเขาว่าเออฉันก็ถ่าอีกประมาณหกเดือนเด้อบาดนี่ดึงเลือดออกไหมว่าซั่น เพราะว่าบางกี้เราบอกว่าขอแค่เบิ่งดูของยังอันว่างไว้ละเกะละกะตั้งแต่หมู่บ้านทุกคนค่ะ ถ้าอีกประมาณสักหกเดือนว่าซั่นอังเสียนี่ <coughs> อังสีเช็คอีกรอบนึงว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่เนาะสาวสว่างก็เลยว่าโอเคค่ะ คุณหมอ เดี๋ยวอีสานสิไปหากินข้าวกินน้ำระบาดด้วยซั่น กัดเน้นอย่างเดียวคือว่า อาหารเช้าเจ้าต้องกินให้ได้ กินบ่ได้ก็ต้องกินฝืนกิน เพราะมันสำคัญต่อร่างกายของเฮาเพิ่นก็บอกจังซี่เนาะมันก็แม่นความเพิ่นอีหลีแหละทุกคนสำคัญอีหลีเพราะว่า ช่วงหนึงนั่นข่อยบ่ได้กินข้าวกินน้ำตอนเช้านี่แหละมันปัญหาหลาย แล้วข่อยนอนบ่ได้ทุกคน เพราะด้วยอาการปวดของเฮาด้วยอาการไข้ฤทธิ์ไข้ช่วงหลังนี่เนาะน้ำหนักเฮาขึ้นนั่นทุกคนโอ้ยเป็นมาเบิดทุกอย่างทั้งเสลดทั้งไอทั้ง แบบหายใจนี่เริ่มสิบ่คล่องเลยล่ะ ช่วงนี้ไข้แน่เพราะหยังเพราะว่าหนึ่งความมันก็บ่ค่อยไก่มันอีหยังก็ที่แบบว่ามันแบบเกินไปข้อยก็บ่เอาแล้วจั่งซี้นะ พยายามกินอาหารนี่ เปลี่ยนคืออีหยังบ่อย่ากินเค็มหลายอย่ากินจืดหลาย แล้วอย่างเดียวคือแบบว่าหมอเขาห้ามสุดๆคือความหวานทุกคน อันนี้บอกไว้ก่อนเด้อ ผู้ใดที่คิดว่าเอ้า สิกินสิกินได้สิอดได้นะ ถ้าอดปากเรื่องหวานได้ทุกอย่างดีเบิด เพิ่นบอกจังซี่เลยทุกอย่างดีเบิด เพราะฉะนั้นแล้วเนาะข้าวเขาเฮาบ่ได้ยังต้องย่านดอกทุกคน แต่ว่ากินพอเหมาะนะ แป้งพวกแป้งพวกนี่คาร์โบไฮเดรตทั้งหลายแหล่นี่ว่าง่ายโลดถ้ามันยังเป็นบ่ทันได้เปลี่ยนอัน transform มันน่ะบ่ทันได้เป็นแป้งไปนะ กินได้บ่เป็นหยังแต่ถ้าเปลี่ยนเป็น transform ไปแล้วเป็นพวกขนมแล้วนะทุกคน หรือว่ากับเป็นจะพวกแป้งไปล่ะ ระวังดีๆเด้อผู้ใดมักกินขนมขนมนะเฒ่ามานะทุกคน มันลำบากนะ บางคนเจอกระดูกพอกกระดูกผุมาอีกโอ้ยข้อยเว้ามานะข้อยคิดไว้ก่อนแล้วข้อยบอกเลยคุณหมอฉันบ่อยากฮอดจุดนั้น ฉันแค่ขออย่างเดียวคือให้สุขภาพฉันมันอยู่คงที่บ่อยากให้มันแบบว่าไอ้เละตุ้มเปะ ตอนนี้มันดิ่งลงแล้ว ฉันก็อยากให้มันดึงกลับขึ้นมาคือเก่านี่แหละค่ะ คือความปลอดภัยของเฮาถ้าเฮาเฮ็ดได้มันก็ดีสำหรับเฮานั่นล่ะบ่แม่นผู้อื่นนะคะ สู้ๆเด้อค่ะพี่น้อง สาวสว่างขอโตวไปกินข้าวกินน้ำซะก่อน จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับทุกกำลังใจอีหลีเนาะค่ะ ที่เขามามอบให้กันตลอด แล้วก็คอยเอ่อเกื้อกูลกันตลอดนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอตัวละไปหากาแฟก่อนทุกคน